วันนั้นพอมันตรงกับเดือนอายกันพี่น้องคือเขาไม่มีเบียร์เขาไม่ได้ตัดยางอะไรใช่ไหม เราปิดประตูบ้านเลย ให้ลูกกินข้าวน้ำปลา น้ำปลาซอสภูเขาทองขวดเล็กๆอ่ะ มีน้องสะพายเดินมาเห็น
เพราะว่า
เขาว่ากินข้าวกับอะไร เราว่าเนี่ยนี่ เขาแค่เดินไปตักแกงมาเลย เพื่อเอามาให้ลูกเรา
อืม
นั่นแหละเราก็คือไม่เคยลืมบุญคุณเขาเลยฮันก็เราถือว่าเป็นลิกกีที่เราให้ลูกเราได้กินหลายวันนึง
อืม
นั่นแหละความลำบากแต่ว่าเราไม่ท้อเลย
อืม
เราให้ว่าเราสู้ เราคิดว่าสักวันหนึ่งลูกเราใหญ่
อืม
สักวันลูกใหญ่ ลิกกีดีๆเราที่เราส่งมาให้คือว่าเราพาเราอันลูกเราคนเดียวอัน แต่ก็คือว่าแต่มันก็มีปมด้อยมั้งแน่นะเด็กนะ คือ เราก็สอนเยอะๆว่า ถึงเรากินไม่เหมือนเพื่อน
อืม
เราทนเพราะเราไม่มีป้า
อืม
บางคนเพื่อนว่ามีป้ามีมาแต่เขาก็ยังด้อยว่าเราก็มี อะไรเราอยากคิดว่าเราด้อยว่าเพื่อนแล้วลูกไอโซ่แล้วบอกลูกปะนั้น
ทุกวันนี้ทำอาชีพอะไร
เราใช่ไหม ทำโรงงาน
รายได้
ขั้นต่ำของจังหวัดสงขลาสามร้อยยี่สิบบาท
พอใช้จ่าย
ก็ มันไม่พอ แต่ว่าดีว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
นั่น
มี หนี้สินบ้างไหมครับ
ก็มีติดติดเบี้ยดอกเขาช่วงที่ว่าไปยืมมารักษาแฟน
อืมช่วงช่วงนั้นเป็นไงฮะค่าใช้จ่ายในการรักษา
ก็ ซ่อมแซมมาเลย
อืม
คือ
เงินเก่าที่มีอยู่ต้องต้องเอาออกมาใช้จ่ายในการรักษาไหม
ค่ะ ค่ะ ต้องเอาเงินเก็บมีอยู่หน่อยไว้ลูกได้ไปโรงเรียนนี่คือมีไม่เยอะไม่มากไม่ไม่
อืม
แต่ก็คือเอามาจ่ายจนหมด จ่ายหมดแล้วก็หยิบยืมของพี่พี่น้องๆหยิบยืมก็
อืม
พี่น้องเขาก็เอามาจากไหนมากใช่ไหมก็ลงก็ตัดสินใจว่า
อืม
ตั้งบัตร บัตร เอ ที เอ็ม
อืม
เพื่อรับรองไว้ว่าเราไม่ได้หนี้นะนี่คือบัตรของเราพอทำงานเบี้ยค่าบัตรนี้ก็คือกดไปเลย
ครับ
ดอกเบี้ยกดไปเลย
อืม
แต่ตอนนั้นเราขอพ้นจ่ายให้เราได้ทำงาน จับจับเหมือนกับว่าเมื่อเรามีโอทีเหลือไปเราได้เพิ่มเวลาทำงานเราก็พ้นจ่ายแบบนั้นนะ
อืม ไปเอามาเท่าไหร่ นี่นอกระบบ
ตอนแรกอันไปเอามาเจ็ดพัน
อืม
ถ้าพออยู่ๆจ่ายไม่พอก็ไปเพิ่มมาอีกสามพัน
เป็นหมื่นหนึ่ง
เป็นหมื่นนึง
หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งเราผ่อน ดอกคือต้นต้นต้นผ่อนบ้าง
ต้นไม่เคยได้ป้อนเลย
ตั้งแต่สามีเจ็บเนี่ย
ค่ะ ไม่เคยได้ป้อน
เมื่อปีหกหนึ่ง
ค่ะ
ผ่อนยังไงวิธีผ่อน ผ่อนโต๊ะผ่อนดอกเนี่ย
พ้นก็ ค่ะพ้นจะพอดอกสิบห้าวันพัน
สิบห้าวันพันหนึ่ง
ค่ะ
เท่ากับเดือนละสองพัน
ค่ะเดือนสองพัน
หนูอยากจะบอกอะไรกับ กับป๊าในขณะที่ป๊า กลับไปสู่อัลเลาะห์แล้วเนี่ยถ้าพูดได้กับป๊าหนูจะพูดยังไง จะบอกอะไรป๊า
ขอให้ป๊ามีชีวิตอีก หนึ่งปีก็ได้ อย่างน้อยอยากถ้าอย่างน้อยอยากมีอยากให้ป๊ามีชีวิตหนึ่งปี
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้